เก้า สิ่งสำคัญที่จะทำให้คุณรวยได้ฟังให้จบเพราะนี่อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตคุณสิ่งเหล่านี้คือเคล็ดลับที่คนประสบความสำเร็จและมีฐานะมั่งคั่งต่างยึดถือ และปฏิบัติไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรหรืออยู่จุดไหน ในชีวิตถ้าคุณเข้าใจและนำไปใช้ชีวิตทางการเงินของคุณจะเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน หนึ่ง คิดแบบคนรวย ทุกอย่างเริ่มต้นที่ความคิดคนรวยมีมุมมองต่อเงิน และโอกาสที่แตกต่างพวกเขาเชื่อว่าเงินคือเครื่องมือที่ช่วยสร้างโอกาสและความมั่นคงไม่ใช่แค่สิ่งที่ใช้จ่ายไปวันๆคุณต้องฝึกตัวเอง ให้คิดว่าทุกสถานการณ์มีทางทำเงินเสมอ และต้องเห็นคุณค่าของการพัฒนาตัวเอง สอง สร้างนิสัยเก็บออมและลงทุน ความร่ำรวยไม่ได้มาจากการหาเงินอย่างเดียว แต่ต้องรู้จักเก็บและต่อยอดเงินให้เติบโตลอง ตั้งเป้าหมายการออมเช่นออมให้ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทุกเดือนจากนั้นแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปลงทุนไม่ว่าจะเป็นหุ้นกองทุนอสังหาริมทรัพย์ หรือธุรกิจที่มีโอกาสอย่าให้เงินนอนนิ่งอยู่เฉยๆ เพราะเงินต้องทำงานแทนเรา สาม เรียนรู้การสร้างรายได้หลายทาง คนรวยไม่เคยพึ่งรายได้จากทางเดียว พวกเขาจะหาช่องทางสร้างรายได้เสริมเช่นขายสินค้าออนไลน์ สร้างคอร์สสอนความรู้หรือทำการลงทุนที่สร้างรายได้แบบ Passive Income เมื่อคุณมีรายได้หลายช่องทางความมั่นคงทางการเงินก็จะเพิ่มขึ้น สี่ ลงทุนในตัวเอง ไม่มีการลงทุนไหนจะให้ผลตอบแทนมากกว่าการลงทุนกับตัวเองคุณต้องเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ อยู่เสมอเช่นทักษะการสื่อสารการทำธุรกิจการบริหารเวลาหรือทักษะเฉพาะทางที่ทำให้คุณมีมูลค่าในตลาดยิ่งคุณเก่ง และรู้มากเท่าไหร่โอกาสรวยก็ยิ่งอยู่ใกล้มากขึ้น ห้า รู้จักใช้หนี้ให้เป็น หนี้มีทั้งหนี้ดีและหนี้เสียหนี้ดีคือหนี้ที่ช่วยสร้างรายได้หรือเพิ่มมูลค่าให้กับตัวคุณเช่นกู้เงินมาลงทุนซื้ออสังหาริมทรัพย์เพื่อปล่อยเช่าในขณะที่หนี้เสียคือหนี้ที่ใช้ไปกับสิ่งฟุ่มเฟือยคุณต้องรู้จักแยกแยะและจัดการหนี้ให้ถูกต้องเพื่อลดภาระและเพิ่มโอกาสสร้างความมั่งคั่ง หก สร้างธุรกิจที่แก้ปัญหาให้คนอื่น ธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมักเกิดจากการแก้ปัญหาให้กับคนจำนวนมากลองสังเกตดูว่ารอบตัวมีปัญหาอะไรบ้างที่คุณสามารถแก้ได้และเปลี่ยนมันให้กลายเป็นธุรกิจเช่นสร้างสินค้าใหม่ที่ช่วยประหยัดเวลาหรือให้บริการที่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้ายิ่งแก้ปัญหาใหญ่ได้มากเท่าไหร่ความรวยก็อยู่ใกล้คุณมากเท่านั้น เจ็ด รู้จักการบริหารเวลา เวลาเป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุดสำหรับทุกคน คนรวยรู้วิธีใช้เวลาให้คุ้มค่าพวกเขาจัดลำดับความสำคัญของงานวางแผนสิ่งที่ต้องทำในแต่ละวันและไม่ปล่อยให้เวลาผ่านไปอย่างไร้ค่าลองใช้เทคนิคการบริหารเวลาเช่นทำสิ่งสำคัญก่อนจัดการงานที่สร้างผลลัพธ์สูงสุด แปด หา connection และสร้างเครือข่ายที่มีคุณภาพ ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นคนเดียวคุณต้องรู้จักเข้าหาคนที่คิดบวกมีวิสัยทัศน์และสามารถให้คำแนะนำดีๆกับคุณได้เช่นเข้าร่วมกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ หรือพบปะคนที่มีความสามารถในสายงานต่างๆเครือข่ายที่ดีย่อมนำมาซึ่งโอกาสที่คุณคาดไม่ถึง เก้า กล้าลงมือทำและไม่กลัวความล้มเหลว สุดท้ายแล้วสิ่งที่แยกคนรวยออกจากคนทั่วไปคือการลงมือทำคนที่ประสบความสำเร็จไม่กลัวความล้มเหลวเพราะพวกเขามองว่าความผิดพลาดคือบทเรียนที่ทำให้เติบโตคุณต้องกล้าที่จะลองกล้าที่จะเสี่ยงและเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นเพื่อนำไปปรับปรุงจนกว่าจะสำเร็จ เก้า สิ่งนี้เป็นกุญแจสำคัญที่จะพาคุณไปสู่ความร่ำรวยอย่าลืมว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืนแต่ต้องใช้ความพยายามความมุ่งมั่นและการลงมือทำอย่างต่อเนื่องถ้าคุณเริ่มวันนี้อนาคตที่คุณต้องการจะอยู่ใกล้แค่เอื้อม ผมขอให้ทุกคนพบเจอความสำเร็จในทุกเส้นทางที่เดินและถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่าลืมกดติดตามช่องนี้เอาไว้เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกเคล็ดลับดีๆที่จะช่วยให้ชีวิตคุณก้าวหน้าไปในทุกวันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ